ก็ประเทศไทยมีการปกครองแบบนี้ไง democracy ไงประชาธิปไตยอยากเป็นประชาธิปไตยนี่ไงได้เป็นเต็มที่ไง กระทำตัวเหนือกฎหมายนี่ไงคนไทยต้องได้เห็นเนี่ย ว่าระบอบนี้มันเหมาะสำหรับคนไทยไหม ถ้าเหมาะสำหรับคนไทยก็อยู่กับมันต่อไป ถ้ามันไม่เหมาะสำหรับคนไทยคุณก็ต้องตัดสินใจดิ จากกระบวนการหรือระบอบไหนที่เหมาะหรือวิธีการไหนที่เหมาะถ้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ ในวังล่ะ นะครับซึ่งพลเอกเสรีเตมียเวทก็คงจะสุดทน กับพฤติกรรมและก็การกระทำของทักษิณ พยายามพูดบอกว่าในวังอย่าไปเชื่อทักษิณ นะฮะก็กระแสข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมาค่อนข้างจะบ่อย
วันนี้กลับมาแล้ว กลับมาอยู่กับพี่น้อง กลับมาถวายงานรับใช้เบื้องยุคลบาท แล้ววันนี้เราก็จะต้องมาทำงานให้บ้านเมือง ให้ทุกคนได้มีความสุข ให้มีความมีความภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
รู้ได้ยังไงว่าเขาชิวๆ
เอาก็ดูแหมไปปราศัยหาเสียงปั๊บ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 อย่างนี้เลย
อืม ผมว่าเขาเป็นคนที่ว่า รู้รู้อะไรนะ มากพอสมควร อย่างสมมติว่าชิวๆเนี่ยไม่ว่าคดีชั้นสิบสี่คดีที่ครอบงำพรรคคดีที่ดินอัมพายคดีนู่นคดีนี้หรือแม้แต่ไอการที่จะไปหาเสียงนายกอบจอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะผิดไม่ผิดว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือไม่ได้นะ นะเขาเขารู้แต่ว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะ มันจะเสร็จอ่ะ มันยังเขาก็รู้ขั้นตอนของกฎหมายใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาสามารถหว่านเงินไปได้ทุกองค์กรเลยรู้ความเคลื่อนไหวหมด ถูกไหม อย่างจะเห็นไหม อย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
จะถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุก คุณว่ารู้
อ่าเมื่อตอนนู้นเมื่อตอนนู้น
รู้คำพิพากษาก่อนไหม
ครับ อ๋ออ่าถ้าเทียบเคียงใช่ไหมอ่า
อ่า รู้คำพิพากษาก่อนถึงหนีทันทีไงแต่ตอนนี้โอ้ยเรื่องต่างๆมันอยู่ที่ชัดเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเรื่องชั้นสิบสี่อยู่ปปชจะเสร็จเมื่อไหร่เขาก็รู้
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ปปชไม่ได้มีอำนาจชี้ขาด ใช่ไหมถ้าจะฟ้องก็ฟ้องไปสิ ไปอยู่อัยการอีกที่อยู่อัยการอีกเมื่อไหร่แล้วกูจะรีบไปทำไม
แสดงว่าคำพูดของผมที่บอกว่าอุ้ยใครเห็นคุณทักษิณแบบดุดัน
ใช่ไหม
เด็ดขาด มั่นใจชิวๆอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คือตอนนี้ มีเวลาที่จะหาประโยชน์กับตัวเองกูรีบไขว่คว้าไว้ก่อน
โอ้ย
ใช่ไหมเอ้าเขาเป็นคนอย่างนี้ไม่ก็ไม่ร่ำรวยอย่างนี้หรอก จริงไหมล่ะ
โอ้โห
ก็เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจด้วยกันมันมีอะไรเล่า
อ่า
ไม่ไม่มีอะไรแต่ก่อนยังเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นเลยใช่ไหมจริงป่ะ
ครับ ถ้าตามที่เขาเคยเล่านะว่าเขายังวิ่งแลกเช็ควิ่งอะไรครับ
อ่าใช่ เช็คเช็คเด้งหมดอะไรต่างๆเป็นหนี้เป็นสินแล้วทำไมนี้ร่ำรวย อย่าว่าผมไม่รู้เขามีเท่าไหร่แต่แค่อุ้งอิงโชว์มาก็หมื่นสามพันสี่ร้อยล้านแล้ว
เขาบอกเขามีหกหมื่นล้าน
ไม่นี่เฉพาะ อุ้งอิงมีนะ
เฉพาะลูกคนนี้นะอืม
แล้วแล้วลูกคนอื่นมีอีกตัวเขาอีกมีเท่าไหร่
ฮะ อืม
ตกลงเนี่ย นะมาหามายังไงเราเพราะฉะนั้น เขา ชีวิตของเขาเนี่ยหรือความคิดของเขาต้องเอาไว้ก่อน
ครับ
อย่างตอนนี้เลือกอบจเหรอ อ่ะเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ไม่ได้ผมว่าไม่ได้นะ นะฮะตามระเบียบคณะกรรมการเลือกตั้งแหละแต่กูเอาละเพื่ออะไร กูจะต้องเป็นนำทัพนะในจังหวัดต่างๆถูกไหมเพื่อให้นายกอบจให้มากที่สุด เพื่ออะไรเพื่อผลการเลือกตั้งสสครั้งหน้าได้มีสสมากที่สุดและเป็นไปได้ขอให้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะเพื่อจะดำเนินการแก้ไขกฎหมายอะไรก็ได้แล้วกูจะได้ทำสิ่งที่กูใฝ่ฝันไว้ได้
ครับ
สิ่งที่กูคบกับฮุนเซนกูอยากจะเป็นเหมือนฮุนเซน
โอ้
อ้าว
เอาเรื่องนี้เลยนะ
เขาจะต้องไปถึงจุดจุดนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นผมเรียนเลยใครฟังอยู่ผมตอนนี้โดยเฉพาะคนในวังเวิงต้องระวังตัวให้ดีนะครับอย่าไปหลงกลอย่าไป หลงเชื่อชดเลือกคนพวกนี้มาทำงานให้ ท่านจะเสียประโยชน์ในอนาคต
ไม่ได้โกรธเคืองเขานะนี่นี่นี่ให้ร้ายเขาเกินไปเปล่า
ไม่ได้ให้ร้ายเลย คุณคุณต้นดูภาพที่ผมชี้แล้วจะเป็นไปได้ไหมในอนาคต
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมนี่แค่คำถามแรกนะผมรู้เลยคุณผู้ชมไม่ไปไหนเลยนั่งฟัง
นะ ผมถึงคนเราเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบ เขาคิดรอบคอบเขาจะเดินสู่เป้าหมายแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาก็ทำทำอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่สนจะมีอะไรเหรอกูมีเงินทุ่มทุ่มได้ก็ทุ่ม ใช่ไหมทุ่มไม่ได้ก็กูก็หาทางอื่นใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็ หงุดหงิดหงุดหงิด ไม่รู้ไอ้เสรีมันจะเอาไงเว้ย
เพราะฉะนั้นวนกลับมาที่คำถามของผมคือไม่ใช่ชิวๆอาการนี้เรียกกระวนกระวายได้ไหม
ฮะ ไม่ชิวหรอก ก็วนกวายนะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไงเห็นไหมคุณทักษิณพยายามจะขอไปต่างประเทศอยู่เรื่อย
อ่าใช่มีข่าวว่าจะขอไปอย่างน้อยสองครั้งอืม
อ่าใช่ไหม อ่านะครับนะซึ่งก็ไม่สำเร็จ
อ้าวแต่เขาบอกว่าเขาขอไปเพื่อไปหาหมอครั้งหนึ่งนะและอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปเจรจา
อืม
ธุรกิจแต่ศาลไม่อนุญาต คุณเสรีพิสุทธิ์คิดว่าเขาขอไปทำไม
หรือไปไปเป็นในฐานะเป็นที่ปรึกษามหาเทอะไรต่างด้วยนะนะ
ใช่ คิดว่าเขาขอออกไปต่างประเทศทำไม
อ่ะนะครับเขาขอนะเพื่อจะหลอก สังคมหลอกศาลอะไรต่างๆครั้งนี้ไปครั้งนี้กลับครั้งนี้ไปแล้วไม่กลับเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ไหมเอาละ
อันนี้เราเราไม่ได้ปักปำเขาใช่ไหม
ก็ ครั้งที่แล้วทำไมเขาหนีไปได้ล่ะ ทักษิณคุณ ไปโคบฮุนเซนทำไม ไอ้ฮุนเซนนี่ประเทศล้มเจ้านะ ใช่ไหม จริงป่ะฮุนเซนล้มเจ้านะแล้วก็ยึดอำนาจหมดตั้งตัวเองเป็นใหญ่เป็นนายกรัฐมนตรีปกครองประเทศมา สามสิบสี่ ปีด้วยระบอบของเขานั่นแหละใช่ไหมเสร็จแล้วก็คิดให้รอบคอบด้วยอย่าหาว่าผมติผมติงเลยนะ นะบ้านเมืองนะครับ นะมันจะสงบเรียบร้อยต้องใช้กฎหมายเป็นหลัก นะ
อืม
ใช้กฎหมายกับคนนี้อย่างใช้กับกฎหมายคนคนนู้นอย่าง
ค่ะ
ผมว่าไม่ได้นะ
อืม
ตอนนี้ว่าแล้วล่ะนะ
คนส่วนใหญ่นะที่เข้าใจก็เข้าใจอย่างที่ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท นะครับได้พูดบอกว่าในวังอย่าไปเชื่อทักษิณ นะครับแล้วก็ พลเอกเสรี นะท่านก็เชื่อว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ ทักษิณเนี่ย กำลังเดินเกณฑ์ทุกอย่าง นะครับ เหมือนกับ กัมพูชาโมเดล ซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วเรื่องของกัมพูชาโมเดล นะที่พระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจ นะครับของฮุนเซน นะก็เลยเป็นประเด็นที่ พลเอกเสรีเตมียเวทนำมาเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าทักษิณต้องการเลือกองค์การบริหารจังหวัดเลือกมาเสร็จเรียบร้อย นะฮะก็มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อที่จะให้ นะฮะฝั่งตัวเองมีอำนาจสูงสุด และกษัตริย์ก็จะอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองและยังเชื่ออีกว่าการเดินทางของทักษิณเนี่ย เข้าออกเข้าออก ไปยังต่างประเทศสุดท้ายก็จะหนีแล้วก็ จะเปิดไปเลยทันที ประการแรกผมอธิบายหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงก่อน นะครับ ถามว่าในวังเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับทักษิณไหม ผมเรียนหุ้นส่วนว่าจนถึงขณะนี้ไม่มี ไม่มี นะครับ มีดีลับเกิดขึ้นจริงหรือไม่ผมก็เรียนย้ำมาโดยตลอดว่าไม่มี ถ้ามี นะครับทักษิณก็คงจะไม่โดนหนึ่งหนึ่งสองพูดง่ายๆเลย ถ้ามีจริงนะ ก็ไม่โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับถ้ามีจริง ทักษิณและลูกทักษิณคงจะไม่โดนคดีถึงที่ร้องเรียนกันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เรื่องไม่มีการฟ้องศาลเนี่ยก็คงจะไม่โดน นะครับ นั่นก็คงเป็นคำตอบที่มีคนถามผมหลายครั้งผมก็พยายามพูดเหมือนเดิม เราดูจับหลักให้ดูมันมีจริงมันไม่เกิดหรอก อ้าวแล้วทักษิณกลับมาประเทศไทยได้ยังไง กลับมาในสมัยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นะครับและผมเรียนย้ำว่ามีการอ้างพระบรมราชโองการ นะการอ้างพระราชโองการเนี่ย เป็นพระราชโองการปลอมและคนที่ไปกล่าวอ้างเนี่ย ก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งก็มีคนรับผิดชอบไปอย่างน้อยสองท่านนะผมไม่ระบุชื่อด้วยกัน แล้วก็คงเห็นตามข่าวในอดีตที่ผ่านมา ก็ต้องรับผิดชอบไป นะครับ แล้วมันเป็นยังไงต่อไปผมบอกไงพลเอกประยุทธ์โดนต้ม เห็นไหมฮะคดีหนึ่งสองก็เลยผุดขึ้นมาคดีต่างๆก็เลยผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ต้มตรงไหนเราก็ให้ไปให้เอาไอ้สสจไอ้อะไรนะ อ่าสวทั้งหลายเนี่ย โหวตให้ นะครับ ซึ่งคนทั่วไปก็มองเหมือนท่าน พลเอกเสรีแหละ ในวังต้องรู้ในวังผมว่า พวกเรายังรู้เลย ท่านก็รู้ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ไม่ว่าถึงเจ้านายท่านก็คงทราบแหละไม่ใช่คงทราบ นะ เพราะมันเป็นเรื่องข่าวสารทั่วไปที่ประชาชน รับทราบได้ พวกเราประชาชนยังรู้เลย นะ ส่วน สิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณตอนนี้เป็นยังไง ผมก็เรียนย้ำอีกครั้งนะนักวิเคราะห์ทุกคนก็พูดเหมือนกัน รอบนี้เขาพูดถูกไหมผมก็เรียนย้ำว่าเขาพูดถูก ท่านเสรีก็พูดถูก นะครับแต่ท่านอาจจะเป็นห่วง นะ ห่วงถึงในวังห่วงถึงนอกวัง พฤติกรรมและการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ดีหรือยัง สำหรับผมดีแล้ว นะครับถ้าใครเข้าใจ นะฮะ ก่อนการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ยึดอำนาจทักษิณชินวัตร สิบเก้า กันยายน นะสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีโจโลเลิก แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะนำกำลังเข้ายึดอำนาจ ก็สถานการณ์ก็คล้ายๆกันไม่ใช่แบบเนี้ย อยุติธรรมไม่มีความถูกต้องอยู่เหนือกฎหมาย ข้าราชการนักการเมืองผู้พิพากษาศาลองค์กรอิสระ ตกเป็นเครื่องมือของทักษิณ จากผิดกลายเป็นถูกไม่ใช่เหรอ นะครับ สมัยธนาธร นะจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เหรอ พิธาก็ก่อนพิธาจะโดนก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอก่อนจะยุบพรรค ก้าวไกล ยุบพรรคอนาคตใหม่ธนาก็แบบนี้ ยุคเศรษฐาก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอ กฎหมายทุกอย่างโอ้ถูกหมด ไม่เคยทำผิดกฎหมาย แค่ทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามไม่ใช่เหรอ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นแบบนี้ แต่รอบนี้ ผมเรียนย้ำคนไทยต้องได้รับบทเรียนไง ก็ที่ผ่านมาพวกท่านไปเลือกมาที่ผ่านมา หูตาสว่างกันหรือยังอะพรรคส้มอะ ไม่รู้จะเลือกใครก็ไปเลือกส้ม นั่นคือสิ่งที่เลือกตอนนี้ เลือกส้มมาสิก็เป็นอย่างที่เห็นนะออกมาล้มเจ้ากันนะ ก็อ้างว่าประชาชนเลือก แต่ตอนนี้ มาในยุคทักษิณ นะ ซึ่งเขาเดินสาย ต่างจังหวัด เพื่อเลือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ ระเบียบ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งข้อห้ามของคณะกรรมการการเลือกตั้งห้ามไว้อะ แต่เขาก็บอกทำได้กกตบอกทำได้อะ ก็ต้องทำดิ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นดิ ส่วนคนที่รู้ว่าผิด กระทำความผิดตามมาตราต่างๆไม่พอใจกกตก็ไปร้องกกตดิ ไปฟ้องกกตดิ ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของศาล ก็ทำได้ นะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองไทยมันลึกซึ้งนะ การเมืองไทยมันสลับซับซ้อนนะ การเมืองไทยมันยอกย้อนกลอุบาย ถ้าท่านคิดว่าผมพูดมันอาจจะลอยๆนะ ท่านไป search ใน Search Engine ไม่ว่าจะเป็น Chrome ไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับหรือไปให้ เอ ไอ ค้นหาก็ได้ว่าการเมืองไทยเป็นอย่างไร เอ ไอ พี่บอกว่าการเมืองไทยสลับซับซ้อน ไม่เหมือนต่างประเทศนะ การเมืองไทยรอบนี้ลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งมากแล้วไม่ใช่ลึกซึ้งธรรมดาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ามาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมันลึกซึ้งลึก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 เป็นอย่างนั้น นั่นหมายความว่าทุกคนพูดตรงกันเหมือนกันว่า ทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าน่าชื่นอกรม ถูกปิดล้อมแต่ผมเรียนมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วใช่ไหมบอก ทักษิณกำลัง เรียบร้องเวียนจีนนะ อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับ ลำบากไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมาก วันนี้ทุกคนพูดเหมือนกันนะ คดีที่ไปร้องชั้นสิบสี่ และที่ไปฟ้องชั้นสิบสี่มันมีสองอันนะฮะไปร้องที่ปปชแล้วก็ไปฟ้องชั้นสิบสี่ คดีฟ้องก็จะมาก่อน ศาลก็อยู่ระหว่างการพิจารณาจากเดิมยกคำร้องทั้งหมด คราวนี้ไม่เหมือนเดิมละ ก็ไม่ต้องแปลกใจที่เขาจะเดินทางออกนอกประเทศก็เดินทางไป อย่างที่ผมเรียนเขาก็ยังมีลูกของเขาเป็นตัวประกันอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ใช่ หลายคน บ่นหลายคนโวยวายนะครับลองไปดูย้อนหลังประวัติศาสตร์ไทยดิ ถ้าเข้าใจหลักกลยุทธ์ของไทยเนี่ย ดูย้อนหลัง การเปลี่ยนแปลงของไทยเนี่ย จะรู้ว่า ทุกอย่างเป็นไปตามเวลา ทำไมเป็นไปตามเวลาแบบนี้ก็ประเทศไทยมีการปกครองแบบนี้ไง เดโมแครซีไงประชาธิปไตยอยากเป็นประชาธิปไตยนี่ไงได้เป็นเต็มที่ไง กระทำตัวเหนือกฎหมายนี่ไงคนไทยต้องได้เห็นเนี่ย ว่าระบอบนี้มันเหมาะสำหรับคนไทยไหม ถ้าเหมาะสำหรับคนไทยก็อยู่กับมันต่อไป ถ้ามันไม่เหมาะสำหรับคนไทยคุณก็ต้องตัดสินใจดิ จากกระบวนการหรือระบอบไหนที่เหมาะหรือวิธีการไหนที่เหมาะถ้าอยากก๊อปปี้ฝรั่งก็ก๊อปปี้ไปคิดว่าไอ้การก๊อปปี้ฝรั่งเป็นเรื่องดีก็ไปก็ทำไป หรือเราจะจัดทำพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาให้เข้ากับองค์ประกอบของคนไทยก็ต้องทำไง นะ ตอนนี้ผมถามเลยฮะหุ้นส่วนต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีให้อนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือคุณต้องการ reform คุณต้องตอบสองคำถามนี้ให้ได้ก่อน ถ้าคุณตอบสองคำถามได้คุณจะรู้ทันทีว่าอ๋อมีหน้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ ใจเย็นๆนะครับ ส่วนท่านเสรีก็มีเจตนาดีแหละผมเข้าใจ นะครับแต่เรียน ให้ทุกท่านทราบว่า บริษัท ก็มีแผน นะ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐก็มีแผน อันนี้ประเทศไทยทั้งประเทศ เขามียุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง และมีกลุ่มคนซึ่งใครก็ไม่รู้ที่เรียกตัวเองว่านายอินทร์ผู้ปิดทองหลังพระ ผมแว่วๆมาว่า จะนำชาติไทยสู่สันติสุขนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไย